สวัสดีค่ะ
เย้
วันนี้เรากลับมา react กันอีกรอบหนึ่ง
ถูกต้องคุณแม่
เพลงนี้เป็นเพลงของน้องสาวนะคะ ของโยของน้องโยชินั่นเอง
แล้ววันนี้พี่โยชิมาด้วย
ใช่หรือเปล่า
ไม่โยชิอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะน้องโย
สวัสดีค่ะลีลดาธุรพันธ์ค่ะ
อายอ่ะ
คือโยทำเพลงเว้ย ซึ่งฉันน่ะ ได้ยินแค่พวกเรียกว่าทุกคนนี่แหละ ได้ยินจากไอจีของน้องโยที่โยลง teaser ไว้
ใช่
ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งไอ้ท่อนเนี้ยเคยได้ยินพี่มิกร้องมานานมากแล้วเว้ย
ค่ะ
นานมากมิกอันนี้คือเพลงเนี้ยพี่มิกเฉลิมศรีพี่มิกแบนด์บิ๊กซี่เป็นคนแต่งเหมือนเดิมเนาะเอกเคยได้ยินมานานมาก แต่อยากฟังเวอร์ชันของน้องโย ซึ่งน้องโยรู้ไหมว่าไปเรียนร้องเพลงจริงจังสามสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
แรงอ่ะ
มันเรียนร้องเพลงนะเว้ย แต่ว่ามันมันไม่เคยไม่รู้ว่าน้องโยอ่ะจะมีเบื้องหลังไหมนะ แต่ว่ามันไม่เคยลงอัปเดตในใน story มีแต่วงเขียวกูเห็นกูเล่าเลย คือมันไปเรียนร้องเพลง เป็นเรื่องเป็นราวเลย คือน้องตั้งใจทำเพลงนี้มาก ดังนั้นเราจะมาดูกันว่าหนึ่งคือเพลงจะเพราะไหมกับสองคือ เอ็ม วี
คือหนูมีคำถามนิดนึงพี่โยเขายังไปเรียนร้องเพลงพี่เอแคร์ล่ะ ไปเรียนร้องเพลงบ้างหรือเปล่า เอ็ม วี สี่สิบล้านวิว
พี่เป็นครูสอนร้องเพลง
อย่างแรกเลย
ครูเพลงสาวสอง
ใช่อะไรนะอะไรนะ
ครูเพลงสาวสอง
จังลีมากปาปาอุ้ย
อุ้ย
พี่นาอ๋อภาพปกเป็นพี่นาตอนนี้อ่ะเราไปดูกัน
จิ้นกันด้วยนี่
จบเลย
เขาจิ้นกัน
ฟินอ่ะ
แค่เห็นก็ฟินแล้ว
พร้อมหรือยัง
ปะเริ่มเริ่ม
อุ้ย
นะหนึ่ง
เปิด
น่ารักอ่ะ
แม่ไป
โอ้ยโยสวยว่ะออร่าคลินิกเวอร์โอ้โหโอ้ย
อยากมีแฟนอ่ะ
นอยมันไม่เป็นเราวะอุ้ยกระเป๋าย้ายบ้าน TikTok กดตะกร้าได้เลยกูมีกูไปนี้กระเป๋าใบนี้กูมี
อุ้ยตาเขาเปลี่ยนสีนะคะเขาโกรธกันหรือเปล่า
เขากดกัน
อุ้ยจึ้งมาก
มากอกหักได้สวยเกินไปป้า
หิวอะ
เพลงน่ารักอ่ะ
ก็ตุย
อุ้ยเป็นคนสวิซ่าปะ
อุ้ยน่ารักมากเออเออ
โอ้ยเป็นแอบเป็นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
น้อยเวอร์
อุ้ย
โอ้โหอีโยล้านเม็ดเกินอีดอก โอ้โห
เบล
สวยอะ
ไปวะ
อย่างงง
อ๋อ
เล่น
พี่นา
โหแล้วมุมเนี้ย
น่ารักมากเลยว่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
เป็นคนไม่ตายอ่ะกล้องไหนก็ไม่ตายอ่ะ
ดูแลยิ้มอ่ะพี่นาหล่อไปป้าเดี๋ยวก็โดนหรอก
พี่นาหมดเลย
เฮ้ยมีท่าเต้นด้วย
ไปแล้วติด
เกิร์ลกรุ๊ปมาก
จะเอาบ้างไหม
อยากมีแฟนเหรอ
แล้วข่าวออร่า
โอ้
ข่าวออร่าคลินิกมาก
ถูกออร่าคลินิกอะ
ออร่าคาริสมา
อะไรอ่ะ อุ้ย
โอ้โห
ใช้คำว่าสวยที่เปลืองมาก
ฆ่าใครอ่ะอีโยอีดอกเนาะโอ้โห
โอ้ย
จัดอ่ะ
มึงว่าเขาหอมกันกี่รอบโอ้โห
เหมือนแฟนกันจริงๆเลยอ่ะ
ฟินอ่ะอุ้ยน่ารักมาก
พื้นน้ำเหรอตอเล่อะ
ชุดนี้สวยมากเลยอ่ะ
ชุดแรงมากเลยอ่ะ
เอวีน่ารัก
อุ้ยมันอยู่ในท่ามกลางความฝันอ่ะ
สวยทุกชุด
มาก
เหมือนจะขนลุกเหมือนจะขนลุก
อุ้ย
โยตายเหรอ
เกล
อยู่ในความฝันไงเป็นความฝัน
เพลงชอบ
ฮะ
คือยังไงอ่ะ
จากโยชิมาทำไมกันโยชิไปไหน
ไปได้แล้ว
ไปเพลงเป็นเพลงชอบนอนต่อกัน
โยชิไปไหน
ยังไงอ่ะ
ยังไง
โอ้โยสวยมาก
หน้าผิวผมทุกอย่าง
นมโพกมาหมดโอ้สวยอ่ะ
โอ้ยสวยเกิน
ไหน
ลุกไหนก็
makeup cover ต้องมีนะคะลุคนี้
โอ้โห
ส่งคนคนส่งชุด
นี่งงมาก
โอ้ย
เรียบร้อย
สวยแบบเขาเนาะแบบมีวาสนาสวยแบบเขาเนาะเบลเนาะเรา
หล่อแบบพี่นาก่อนดีกว่า
เอาวิเคราะห์กันสิ
วิเคราะห์มา
อย่างแรกพี่โยสวยมาก
สวยมาก
สุดทุกลุคด้วย
ตายอ่ะ
คือมองอะไรไม่ได้เลยนอกจากหน้าพี่โย
จริง
ต้องยอมรับว่าหรือว่าเรามัวแต่ว้าว เอ็ม วี ว่ะเพราะรู้สึกว่าเพลงจบไวมากทั้งที่เพลงเนี้ยสามนาทีสามสิบหกซึ่งเมลอนอะสองนาทีกว่าเฮ้ยทำไมมันดูแบบจบไวมากอ่ะมันตะลึงอ่ะมันตะลึงกับ เอ็ม วี อยู่อ่ะนึกออกปะ
ว้าวอยู่จบแล้ว
โอ้โหสวยมากพระเอกหล่อมาก
ใช่ เอ็ม วี น่ารัก
เพื่อให้เขามีอะไรกันจริงๆอ่ะ
โอ้พี่นะคือ test หน้าหุ่นผมหน้าจมูกกัน
มันจะชอบ
คือนี่อยากฝันเห็นเลยอะ
แล้วทำไมโยต้องหายไปวะ
ก็อาจจะมาทำไม
ใช่มาทำไม
แล้วก็หายไป เป็น
หรืออาจจะเป็นเป็นแค่ความคิดหรือเปล่า
หรือเปล่าว่ามาในความฝันทำไมหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่อาจจะเป็น feel นั้น
ทำให้คิดถึง
คือถ้าถ้าโมแต่มางอนโยอยู่อย่างเงี้ยถ้าโยไปแล้วจะหนาวนะ
เออ
คือนี้หรือเปล่า
คือมันมีซีนนี้ที่คุยแชทอะอ่านไม่ทันอะ
เออเอออ่านคุยแชทดีกว่า
อ่านเหมือนกันไม่ทันเหมือนกัน
แต่ตอบ
อ๋อแฟนมึงเขาไปสบายแล้วป่ะเมื่อกี้
ฮะ
อะไรอ่ะ
เออต้องอ่านแชทอ่านแชท
ลอง stop อีกสักรอบ
แฟนมึงเขาไปสบายแล้วเห็นข่าวเมื่อเช้าช็อกมากกูเสียใจมาก
จบไปไหน
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ ขนลุกเลย
เป็นนางฟ้า
ขนลุกเลย
อ๋อเป็นนางฟ้า
แล้วเป็นนางฟ้าของจริงค่ะเมื่อกี้ภาพที่เราเห็น
โอ้
เขาสวยขนาดนั้นเขาตายทำไม
ไม่อ่านซีนนี้ก็ไม่รู้
มึงฟังนะในโลกเนี่ยคนคนที่ห้ามตายคือคนสวยนะคะ คนสวยต้องเป็นอมตะตายไม่ได้นะคะ
เช่น
มาก
เช่นเลยคะ
อาจจะยัง
อันนี้ไปได้เลย
แม่
ไปเลย
เขาเขียนว่าอะไรบ้างใครแชทอะไรมาบ้างนะอ่านสิ
เพื่อนคนแรกก่อนเฮ้ยเห็นข่าวเมื่อเช้าช็อกมาก
เยมา
เออยายโบยายบอมยายบอมบอกกูเสียใจด้วยนะมึง
คืออ่านเป็นเฮียขอโทษได้ปะอ่านเป็นเฮีย
แปลว่าชีนอนหลับแล้วไม่รู้ข่าว
แล้วยายแพทยายพัดยายพัดบอกแฟนมึงเขาไปสบายแล้ว
โอ้ย
อาจจะมาบอกกอดลาในฝันหรือเปล่าพี่แคร์แบบว่าตอนจบอะ
ยายมาร์กตอบย้ำอีกกูอยู่ตรงนี้นะเว้ย มีอะไรโทรหากูได้นะเพื่อนรักมึงนะเว้ยกอดนะมึง เฮ้ยเรานอนคือไม่รู้เลยว่าแฟนตาย
คือเราพลาดช็อตนี้ไปเราก็เลยไม่เข้าใจไง
เราไม่ชอบ
แต่พอเข้าใจปุ๊บเออเรารู้เลยอ่ะไม่เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือแบบว่ามันคือสัจธรรมนะคนบางทีคนเรามันทะเลาะกันมันอะไรกันอ่ะมันไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันแบบเราคนคือเราคนเราเกิดมาชาตินึงอย่าตีกันเลยอ่ะ
อย่าไปถือสา
อย่าไปถือสาอะไรกันเลย
ต่างคนก็ต่าง
ใช่อย่างเงี้ยมันพอมันวันหนึ่งโอ้โหขนาดเห็นหรือยังโอ้โหที่อีโอต้องจากไปเลยอ่ะถูกไหมวันนึงถ้ามันจากกันไปแล้วมันย้อนมันย้อนไม่ได้แล้ว
ต้องเอาวันนี้
เอาวันนี้แหละสวยแล้ว
ย้อนไม่ได้แล้ว
แล้วพี่โยไปเป็นนางฟ้าจริงๆอ่ะ
ซึ่งตอนมันอยู่มันก็เหมือนนางฟ้านะ
สุดๆ
ฟ้าไปเลย
โอ้
บินได้ของคือสวยสุดบนสวรรค์นะเอางี้คือไม่
อุ้ยคือเป็น เอ็ม วี ที่ที่สวยงามแต่ทำไมมันเศร้าจังวะพอรู้ความหมายอ่ะ
เศร้าเนาะ
โอ้เขาแหละแอบเศร้า
จริงเศร้าเลย
ลูกสาวในฐานะหนูสวยสูสีกับโยชิ
คล้ายๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าอันดับแรกเลยพี่โยสวยจริงสวยจริงการันตี
ยังไงต่อ
แล้วก็รู้สึกว่าท่าเต้นเนี่ย
อุ้ยยังไงท่าเต้นยังไงมาแล้วยังไงคะหนุ่มปอเหรอไม่ใช่
เดี๋ยวจากนี้ก็ต้องเตรียมซ้อมเต้นลง TikTok กันเพราะว่ายังไงก็ไวรัลแน่นอนพี่แค
แน่นอนค่ะ
แล้วถ้าไม่ไวรัลล่ะ
ก็เดี๋ยวหนูทำให้ไวรัลเอง
ด้วยการ
ด้วยการเต้น
เอ
อ่ะหนูฝั่งนี้เป็นไงบ้างลูกแกดู เอ็ม วี
ชอบค่ะพี่พี่โยชิสวยมากสวยแบบสวยจริงๆเนาะใช่ไหม
สวยมาก
อีนี่ชอบมากอีนี่แบบพูดหยุดไม่หยุดสวยสวยมาก
สวย
แต่พี่นาหล่อ
ไม่แต่ชื่นชมการร้องเพลงของน้องโยนะเราจะไม่ค่อยได้เคยเห็นน้องโยร้องเพลง
ใช่
คือปังมากนี่นี่ทักไปหาโยกันก่อนว่า ถ้าเพลง on ได้ไป T-Pop Stage แน่โยบอกว่าเออแบบหนูก็พร้อมไปนะหนูอยากไปมาก
อาจจะคืนนี้เลย T-Pop
อาจจะ
เร็วไป
มึงไปสร้างเวทีเขาสิ
ไม่ได้เตรียม
เอออ่ะทุกคนค่ะอย่าลืมไปฟังกันนะคะ เพลงชื่อว่ามาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา น่าจะ
เอาดีเอาดีเพลงชื่อว่า
มาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
คุณแม่อยากทำเป็นเล่นเอาดีๆเพลงชื่อว่า
มันติดลูกทุ่งอ่ะช่องนี้มันติดลูกทุ่งกันแล้วบอกว่า
เพลงชื่อว่า
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
ไปเรื่อย
มีอีกไหมมีอีกไหม เพลงนี้นะคะชื่อว่ามาทำไม อะไรอ่ะ
ให้อายบ้านนาเหรอ
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เพลงแรกเลยอีดอก
จบจิตใจลอย
เออ
ก็มาทำไม
มาทำไมน่าจะมีสตรีมมิ่งครบทุกแพลตฟอร์มแหละ Spotify JOOX LINE Melody เดี๋ยวน่าจะมีแล้วใน TikTok ใน ไอ จี น่าจะมีแล้วนะคะ ลองไปหาเพลงใช้เพลงนี้กันละกัน ใน TikTok ก็อย่าลืมไปใช้แผ่นเสียงของน้องโยชีด้วยนะ
ก็ไปเต้นด้วยนะ
เออ ไปตรงไปเต้นไปซ้อมอะไรกันได้เลยนะคะ
เต้นไวรัลแน่นอน
เออ ลาไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพลงหน้าจะมา reaction เพลงไหนอีกนะคะ ก็
ใหม่พี่แคร์พี่น้ำเพชรต่อไปเลยเพลง
แฉะแฉะแฉะ
อ๋ออุ้ยเอ้ยนี่มันเป็นเพลงแช่แต่กูฟังแล้วนะมันร้องอยู่ห้าวิอาจจะได้เห็นมันอยู่ห้าวิมันปีเขาเนี่ยอ่ะไปแล้วค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะ จะเข้าสู่ล้าน sub แล้ว อีก สี่พัน คน
สี่พันคนช่วยกันหน่อย
แม่กดหน่อยนะคะ ถ้าล้าน sub เมื่อไหร่เพลงเลมอนมาแน่ค่ะ
คือก็เปลี่ยนคือ
เหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยน hook เปลี่ยน hook
เลมอนไม่ล่อนเลย
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอโยพวกเรา
ป๊อกซี่
หกสี่เวอร์ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค